สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Little Girl กันอีกครั้งนะคะ เริ่มแรก Little Girl ขอเกริ่นสักเล็กน้อยนะคะ ว่าแรงบันดาลใจของ Little Girl ที่ได้มาทำคลิปนั้น เป็นเพราะว่าเมื่อก่อนตอนที่ Little Girl เริ่มฝึกภาษาใหม่ๆ มีสื่อน้อยมากที่เผยแพร่ภาษาจีนกวางตุ้ง เลยทำให้ Little Girl คิดว่าการที่นำความรู้ของตัวเองนั้นออกมาแชร์ เพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางตัวเลือก ให้เพื่อนๆที่สนใจอยากเรียนรู้ภาษาได้เป็นแนวทาง ในการเรียนรู้ฝึกภาษาในขั้นต่อๆไป Little Girl หวังว่าคลิปที่นำเสนอออกมานั้นจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เลยจะขอมานำเสนอวิธีการเรียนรู้ภาษาด้วยตัวเองในแบบฉบับของ Little Girl ให้เพื่อนๆกันค่ะ ไปชมกันเลย หนึ่ง ถามคำที่อยากรู้กับคนที่รู้ภาษา ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของภาษาหรือไม่ใช่เจ้าของภาษา แต่เขานั้นรู้ภาษา Little Girl ก็เลือกที่จะถามพวกเขาค่ะ สอง จดคำศัพท์ที่รู้และที่เพิ่งรู้เอาไว้ว่าคำนั้นออกเสียงว่าอย่างไร แรกๆที่ Little Girl เพิ่งเรียนรู้ภาษา Little Girl จะเลือกจดลงสมุด เพื่อกันลืมที่จะใช้ในครั้งต่อไป หรือจะจดลงโน้ตในโทรศัพท์ก็ได้ เพื่อเป็นการกันลืมและได้ทบทวนอีกครั้ง สาม ดูหนัง ละคร การ์ตูน หรือรายการโทรทัศน์ที่เป็นคำที่ใช้จริงของเจ้าของภาษา การดูหนังดูละครถือเป็นวิธีที่ดีมากและช่วยในการฝึกภาษาของ Little Girl ได้มากที่สุดเลยค่ะ แรกๆที่ Little Girl เริ่มฝึกภาษาแบบจริงจัง Little Girl จะใช้วิธีการดูละครในทุกๆวัน ดูทั้งวันเป็นเวลาติดต่อกันหลายๆเดือน เพื่อที่จะได้ค่อยๆซึมซับคำศัพท์ ซึมซับคำพูดเป็นประโยค ภาษา สำเนียง และเริ่มจับใจความของคำศัพท์ได้ สี่ จดคำที่ได้ยินบ่อยๆ แล้วหาความหมาย เมื่อเราเริ่มฝึกภาษาจะมีหลายๆคำที่เราได้ยินบ่อยมาก ได้ฟังบ่อยมาก ได้ฟังจนติดหู Little Girl เลือกที่จะจดคำพวกนั้นเอาไว้ และเมื่อมีโอกาสจะหาข้อมูลหาความหมายของคำนั้นๆ ห้า ฝึกพูด ออกเสียง ตามคำที่ได้ยินได้ฟัง หลายๆครั้งที่ Little Girl ดูละคร ดูทีวี แล้วมีคำไหนที่ Little Girl รู้สึกว่าอยากจะพูดตาม Little Girl ก็จะพูดตามออกมาเลย ถือว่าเป็นการได้ฝึกพูดและได้ทบทวนภาษาไปในตัว หก ฝึกพูด ตอบ แต่งประโยค พูดคุยโดยไม่ต้องกลัวหรืออายที่จะพูดผิด เพื่อพัฒนาจากสิ่งที่เราเรียนรู้ทำให้เป็นภาษาได้ไวขึ้น เจ็ด พูดคุยกับหลายๆคนหลายๆสถานการณ์แตกต่างกันออกไป เพื่อจะได้เรียนรู้คำศัพท์มากขึ้น เพราะคนแต่ละคนจะมีวิธีการพูดและใช้คำพูดที่แตกต่างกันออกไป แปด ฝึกอ่านตัวหนังสือคำสั้นๆ ง่ายๆ เพื่อสะดวกในการใช้ชีวิตมากขึ้น โดยเฉพาะการไปรับประทานอาหารที่ร้านอาหารต่างๆ ที่ไม่มีภาษาอังกฤษ เก้า เรียนรู้เพิ่มเติมไปเรื่อยๆ อันนี้จะเป็นสมุดของ Little Girl นะคะ ตอนที่ Little Girl กำลังฝึกภาษาอยู่ช่วงแรกๆ ตอนนั้นรู้คำศัพท์อะไรก็จะรีบจดลงสมุด มีทั้งถูกและผิดปะปนกันไป และ Little Girl ได้ซื้อหนังสือหัดเขียนของเด็กนะคะ มาฝึกเขียน หนังสือพวกนี้หาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไปในฮ่องกงนะคะ และ Little Girl ได้ซื้อหนังสือคำศัพท์ง่ายๆมาฝึก ส่วนมากจะเริ่มที่คำศัพท์ตัวเดียวก่อน และ Little Girl จะจดคำอ่านและความหมายลงไปในหนังสือนะคะ พอฝึกคำศัพท์ตัวเดียวไปแล้วก็จะมีหนังสือเริ่มฝึกสองตัวสามตัว และ Little Girl จะฝึกเขียนตามตัวหนังสือที่ Little Girl ได้ฝึกตามในหนังสือ เพื่อเป็นการฝึกความจำของตัว Little Girl เอง มาในส่วนของการฝึกภาษาโดยการดูละครของ Little Girl นะคะ ตอนนั้น Little Girl จะหาใน Google โดยขอแนะนำให้เปิดผ่าน Safari เพราะหลายๆ ครั้งเมื่อเรากดเลือกหนังเข้าไปเว็บจะชอบเด้งไปหน้าอื่น เราก็สามารถกดหน้าต่างทิ้งหน้านั้นไปได้เลย
你係唔係想我同阿Amanda 攞翻條鏈啊？你夠膽你自己同佢攞。
อาจจะน่ารำคาญนิดนึงนะคะแต่เพื่อการฝึกภาษาอดทนหน่อยค่ะ
限量版買唔翻㗎啦，你賠翻俾我。
好啊，咁你攞去鋪頭再做一次啊！
再做多次咩啊？
你珠寶店揀件貴價貨，然之後同個店員講你帶唔夠錢，落水訂先，跟住叫佢哋揾我找埋條尾數佢。
唔好嬲啦，老公。
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ แนวทางการฝึกภาษาของ Little Girl มีแนวทางไหนที่เพื่อนๆสนใจก็นำไปทำได้เลยนะคะ แล้ววันนี้ Little Girl ขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย